ภาพทั้งหมดสร้างขึ้นจาก AI ใช้เป็นการประกอบเล่าเรื่องเพียงเท่านั้นนะคะ เสียงบรรยายเป็นเสียงจริงของผู้จัดทำค่ะ All image are AI generated for storytelling purpose only one generation by the creator ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมิรินเรื่องเล่ามหัศจรรย์ วันนี้มาพบกับดวงรายสัปดาห์นะคะ ตั้งแต่วันที่ 29 ธันวาถึง 4 มกรานะคะ เรื่องราวทั้งหมดเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันได้เลยค่ะ มาถึงสัปดาห์สุดท้ายของปีเก่าต่อเนื่องจนถึงต้นปีใหม่เลยนะคะ เป็นช่วงเวลาที่หลายอย่างเริ่มจะเปลี่ยนทิศบางคนกำลังเริ่มต้น บางคนกำลังตัดสินใจ และบางคนกำลังรอคำตอบจากชีวิต ดวงรายสัปดาห์นี้นะคะ ตั้งแต่วันที่ 29 ธันวาจนถึง 4 มกราจะพาไปดูดวงของคนทั้ง 7 วันเกิดแบบละเอียดเลยนะคะ แยกทุกด้านการงานการเงินความรัก และก็โชคลาภสุขภาพ พร้อมคำแนะนำเพื่อใช้เป็นแนวทางในการวางแผนชีวิตช่วงต้นปีค่ะ ฟังด้วยใจที่สบายๆ เลือกใช้เฉพาะส่วนที่ตรงกับชีวิตคุณเท่านั้นนะคะ แล้วมาดูกันเลยค่ะว่า สัปดาห์นี้ดวงของคุณกำลังบอกอะไร ไปเริ่มต้นกับคนที่เกิดวันจันทร์ได้เลยค่ะ ผู้ที่เกิดวันจันทร์ในภาพรวมนะคะ เป็นสัปดาห์ที่จิตใจเริ่มนิ่งขึ้น หลังจากผ่านช่วงวุ่นวายมาพอสมควร แต่ลึกๆยังมีความกังวลเรื่องอนาคตอยู่บ้าง จะเป็นช่วงที่ทบทวนชีวิตงานเงินและความสัมพันธ์นะคะ พร้อมกันหลายเรื่องเลยทีเดียว การงานของคนวันจันทร์ งานที่ค้างคาจะเริ่มถูกหยิบขึ้นมาจัดการ มีเกณฑ์ได้รับงานใหม่งานเสริม หรือมีคนชวนทำอะไรเพิ่มเติม งานที่เกี่ยวกับการพูดการเจรจาการขาย จะเด่นมากระวังเรื่องของการสื่อสารกับผู้ใหญ่หรือหัวหน้า อย่าพูดเร็วพูดตรงเกินไปนะคะ ด้านการเงิน การเงินหมุนดีขึ้นกว่าเดิมค่ะ มีรายรับเข้ามาเรื่อยๆ แต่ยังไม่เหลือเก็บมาก เพราะมีรายจ่ายจุกจิก เกี่ยวกับบ้านครอบครัว หรือของจำเป็น ปลายสัปดาห์มีเงินก้อนเล็กเข้ามาแบบไม่คาดคิด ด้านความรักนะคะ คนโสดมีคนเข้ามาคุยแบบไม่ได้ตั้งใจ เริ่มจากคุยเล่นๆ แต่มีโอกาสพัฒนา คนมีคู่ความสัมพันธ์ดีค่ะ จากการพูดคุยกันมากขึ้น แต่อย่าประชดหรือเก็บความไม่พอใจเอาไว้นะคะ โชคลาภมาจากคำพูดการติดต่อ หรือคนอายุมากกว่า เลขนำโชคของคุณคือ 159 สุขภาพของคุณนะคะ มักจะปวดหัวเครียดนอนไม่หลับ นอนไม่ลึก คำแนะนำนะคะ อย่าคิดทุกอย่างให้หนักเกินไป บางเรื่องปล่อยให้ค่อยเป็นค่อยไปไปนะคะ จบแล้วนะคะสำหรับผู้ที่เกิดวันจันทร์เดี๋ยวเราไปต่อกับคนวันอังคารในคลิปถัดไปได้เลยค่ะ ผู้ที่เกิดวันอังคารภาพรวมของคนวันอังคารนะคะ ในสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่พลังแรงมีไฟอยากเปลี่ยนอยากเริ่ม อยากเดินหน้าแต่ต้องระวังนะคะ อารมณ์และความใจร้อนเป็นพิเศษ การงานงานเข้ามาหลายอย่างพร้อมกันความรับผิดชอบเพิ่มขึ้น อาจต้องทำงานแทนคนอื่น หรือแก้ปัญหาเฉพาะหน้า งานจะเหนื่อย แต่ผลงานชัดค่ะ ผู้ใหญ่เริ่มเห็นความสามารถ ระวังปะทะกับเพื่อนร่วมงานจากเรื่องเล็กๆนะคะ การเงินเงินเข้าเร็วออกเร็วใช้จ่าย กับของจำเป็นของซ่อมแซม หรือความสุขส่วนตัว ยังไม่เหมาะกับการลงทุนหรือให้ใครยืมเงินนะคะ ด้านความรักคนโสดมีคนเข้ามาจากการทำงานหรือโลกออนไลน์ แต่ยังต้องดูใจกันก่อนนะคะ คนมีคู่ระวังการใช้อารมณ์ใส่การพูดแรงโดยไม่ได้ตั้งใจ โชคลาภมาจากการเดินทางยานพาหนะ หรือเลขบ้านเลขรถนะคะ เลขนำโชคของคุณคือ 378 สุขภาพให้ระวังในเรื่องของอาการปวดหลังปวดไหล่กล้ามเนื้ออักเสบคำแนะนำนะคะ ชนะใจตัวเองก่อนแล้วทุกอย่างจะง่ายขึ้นค่ะ จบแล้วนะคะสำหรับคนที่เกิดวันอังคารเดี๋ยวเราไปต่อกับคนวันพุธในคลิปถัดไปได้เลยค่ะ คนเกิดวันพุธภาพรวมนะคะ เป็นสัปดาห์ที่ดวงเริ่มเปิดมีข่าวดีเล็กๆ ต่อเนื่องเข้ามานะคะ ความกังวลใจลดลงการงานนะคะ งานราบรื่นมีคนช่วยเหลือ งานที่ต้องใช้คำพูดการขายการเจรจา หรือการสื่อสารเด่นเป็นพิเศษเลยนะคะ คนทำงานออนไลน์จะเห็นผลชัดขึ้นนะคะ ด้านการเงินรายได้เริ่มมั่นคง มีเงินจากการงานเสริม หรือสิ่งที่ทำมานาน ปลายสัปดาห์นี้มีโชคเล็กๆค่ะ ความรักคนโสดมีคนเข้ามาคุยหลายคนแต่ยังไม่ตัดสินใจจริงจังนะคะ คนมีคู่ ความสัมพันธ์มั่นคง เข้าใจกันมากขึ้น โชคลาภมาจากผู้หญิงหรือเอกสารตัวเลข เลขนำโชคของคุณคือ 246 สุขภาพให้ระวังระบบลำไส้ท้องอืดนะคะคำแนะนำอย่าลังเลโอกาสดีมาแล้วนะคะ จบแล้วสำหรับคนที่เกิดวันพุธเดี๋ยวเราไปต่อกับคนวันพฤหัสในคลิปถัดไปได้เลยค่ะ คนที่เกิดวันพฤหัสนะคะ ภาพรวมเป็นสัปดาห์ที่ชีวิตเริ่มลงตัวค่ะ เหมาะกับการตั้งเป้าหมายใหม่และวางแผนระยะยาวนะคะ ด้านการงานมีเกณฑ์ก้าวหน้าได้รับความไว้วางใจ งานมั่นคง เหมาะกับเริ่มโปรเจกต์ใหม่นะคะ ด้านการเงินนะคะ การเงินมั่นคงมีเงินเก็บมากขึ้น มีโชคจากครอบครัวหรือผู้ใหญ่ ด้านความรักคนโสดเจอคนจริงใจ มีแนวโน้มคบยาวค่ะ คนมีคู่ความสัมพันธ์แน่นแฟ้นมีข่าวดีเรื่องครอบครัวนะคะ โชคลาภมาจากการช่วยเหลือคนอื่นค่ะ เลขนำโชคของคุณคือ 590 ด้านสุขภาพ แข็งแรงระวังน้ำหนักขึ้นเพียงเท่านั้นนะคะคำแนะนำค่ะ สิ่งดีๆกำลังสะสมอย่ารีบเร่งนะคะ จบแล้วนะคะสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสเดี๋ยวเราไปต่อกับคนวันศุกร์ในคลิปถัดไปได้เลยค่ะ เกิดวันศุกร์ภาพรวมนะคะเสน่ห์แรงคนเมตตาแต่ต้องระวังใจตัวเองค่ะ และความลังเล ก็เช่นกันนะคะ ด้านการงาน งานสายสวยงาม งานบริการงานออนไลน์เด่นค่ะ มีคนชวนร่วมงานแต่ต้องอ่านเงื่อนไขให้ชัดเจนมากขึ้นนะคะ ด้านการเงินรายรับเพิ่มแต่รายจ่ายตามมา โดยเฉพาะเรื่องของคนอื่นระวังการยืมเงินนะคะ ด้านความรักคนโสดมีคนเข้ามาพร้อมกันหลายคนให้เลือกนะคะ คนมีคู่ระวังมือที่3หรือความไม่ชัดเจน โชคลาภมาจากผู้หญิงของสวยงาม เลขนำโชคของคุณคือ 689 สุขภาพให้ระวังในเรื่องของฮอร์โมนแล้วก็ผิวพรรณนะคะคำแนะนำอย่าให้ความเกรงใจทำร้ายตัวเองค่ะ จบแล้วนะคะสำหรับผู้ที่เกิดวันศุกร์เดี๋ยวเราไปต่อกับคนวันเสาร์ในคลิปถัดไปได้เลยค่ะ ผู้ที่เกิดวันเสาร์ภาพรวมเหนื่อยแต่คุ้มมากเลยค่ะ เป็นช่วงเก็บเกี่ยวผลลัพธ์จากความอดทน ด้านการงานงานหนักความรับผิดชอบสูงแต่มั่นคงผู้ใหญ่เริ่มไว้วางใจมากขึ้นนะคะ ด้านการเงินเงินมาช้าแต่ชัวร์เหมาะกับการเก็บออมมากกว่าการใช้จ่ายนะคะ ความรักคนโสดเจอคนจริงจัง แต่ต้องใช้เวลา คนมีคู่คุยกันเรื่องอนาคตมากขึ้นนะคะ โชคลาภของคุณมาจากการทำงานหนักค่ะ เลขนำโชคคือ 470 สุขภาพของคุณให้ระวังปวดข้อเข่าหลังนะคะคำแนะนำอย่าท้อสิ่งที่ทำกำลังจะเห็นผลค่ะ จบแล้วนะคะสำหรับผู้ที่เกิดวันเสาร์เดี๋ยวเราไปต่อกับคนวันอาทิตย์ในคลิปถัดไปได้เลยค่ะ คนที่เกิดวันอาทิตย์ภาพรวมเป็นสัปดาห์แห่งการเริ่มต้นใหม่ความหวังกลับมาค่ะการงาน มีโอกาสใหม่งานใหม่หรือไอเดียใหม่เหมาะเริ่มสิ่งที่คิดมานานนะคะ ด้านการเงินรายรับเพิ่มจากความสามารถระวังการใช้เงินตามอารมณ์ ด้านความรักคนโสดเจอคนถูกใจจากการเดินทางหรือโลกออนไลน์ค่ะ คนมีคู่เข้าใจกันมากขึ้น โชคลาภมาจากการตัดสินใจของตัวเองนะคะ เลขนำโชคของคุณคือ 135 สุขภาพของคุณให้ระวังความอ่อนเพลียพักผ่อนน้อยนะคะคำแนะนำของคุณคือเชื่อในตัวเอง แล้วเริ่มลงมือทำค่ะ มิลินรวบรวม ดวงของทั้ง 7 วันไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ใกล้จะปีใหม่แล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ เดินทางปลอดภัยนะคะ อะไรที่มันกำลังจะจบไปกับปีเก่าๆ เรื่องไม่ดีสิ่งไม่ดีก็ขอให้มันผ่านพ้นไปให้ได้นะคะ เรามารับปีใหม่ด้วยสิ่งดีๆ เรื่องราวดีๆ รับพลังงานดีๆ ไปพร้อมกันนะคะ มิลินก็ขอให้ปีใหม่นี้ทุกคนมีความสุข มีความสนุกสนานนะคะ มีแต่รอยยิ้มปังๆเฮงๆกันทุกท่านเลยนะคะ แล้วยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆกับช่องมิลินเรื่องเล่ามหัศจรรย์แล้วเจอกันในไลฟ์สดพรุ่งนี้นะคะ กับมิลินนะคะวันนี้บ๊ายบายค่ะ